นะคะเป็นของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะใช้เวลาแต่งตัวสองชั่วโมงนะคะสำหรับชุดนี้
ซึ่งมาในชุดการแสดงมีชื่อว่าโฉมงามครับผม
ชุดนี้อลังการนะคะนักแสดงทั้งหมดสิบหกคนค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าจะโฉมงามจริงหรือเปล่า อาลูกกระเถิบมานิดนึงค่ะ Google
อ่าช่วยไป
กระเถิบมานิดนึงนะคะขยับมานิดนึงค่ะคนสุดท้ายขึ้นไม่ได้ค่ะขยับมาอีกค่ะขยับมาอีกนะคะค่ะเพราะว่ามันติดที่หัวนิดนึงค่ะ
ขยับมาหน่อยนะครับ
ที่ศีรษะนะคะศีรษะหนักไปนิดนึงชุดการแสดงโฉมงามนะคะรายชื่อนักแสดงมีดังต่อไปนี้หนึ่งเด็กหญิงวริศราตุเตียง
สองเด็กหญิงพิดารัตน์ยูราแมครับ
สามเด็กหญิงอุศนีเตะ
สี่เด็กหญิงแวทัศนีแวนาแวครับ
ห้าเด็กหญิงวิชุตาพรหมชาติ
หกเด็กหญิงเรนูทองคำครับ
เจ็ดเด็กหญิงเอมีมัสสุรายานยา
แปดเด็กหญิงสุจินันท์แก้วคูณครับ
เก้าเด็กชายวัฒนยูบุญมี
สิบเด็กชายวิจพลขุนธโนศรีครับ
สิบเอ็ดเด็กชายฟาอีเสนพงศ์
สิบสองเด็กชายณัฐนนท์ยูโซะครับ
สิบสามเด็กชายนิยัซมินเจเตะ
สิบสี่เด็กชายดาวุฒอายีมามุครับ
สิบห้าเด็กชายภูริศผู้จินดานนท์
และสิบหกเด็กชายอัปปานโซโกครับผม
คุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะหัวหน้าฝ่ายวิชาการของเรานางสาวกัญญารัตน์ชีชาและนางสาวแวนิซาบินเจฮามะ ขอเชิญชมการแสดงนะคะว่าจะโฉมงามจริงหรือเปล่า
ฉันเชิดชมงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆในล่าสวยหยาดฟ้ามาดินงามจับตาไรรอยราคินต่อให้องค์อินยังเธอหลงจ้องเธอคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงปลื้มจิตฉันเชิดชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในล่าสวยหนักหนาคนงามงามจริงโอแฟนฉั ใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงลืมกินรักสุดฝืนเพียงแต่ลืมเธอกิน งามปากคิ้วคางเอาสะอางโสพินใครได้เจอชมชิมคงดิ้นด้วยความงาม แม่ดอกฟ้าเด่นดังดาราวิบวามยามได้ใกล้ชมชายใจแทบจะวายปราณเธองามเหลือลาจนใจเหลือจำรักเหลือคนงามเหมือนไฟลามหัวใจช่างเฉิดโฉมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในล่าสวยหนักหนาคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดฝืนเพียงแต่กลืนเธอกิน ถ้าหากใครได้ครองดวงใจยุพินครั้งหนึ่งได้ทรัพย์สินทั่วโลกมารวมกัน คงสุขสมอิ่มเอมอารมณ์ทุกวันยามหลับคงฝันหวานรักมันไม่ห่างเหมีแฟนที่สวยสวยรวยรวยรถเสน่ห์กล่อมให้นอนเปลร้องเพลงว่าหวานใจช่างเฉิดโฉมงามประโลมใจยิ่งงามใดๆในล่าสวยหนักหนาคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดฝืนเพียงแต่กลืนเธอกิน ดอกไม้ที่งามวิไลร้อยพัน ไม่เท่าแฟนของฉันงามเลิศกว่าใดๆ ดังดอกฟ้าจากแดนอาราแสนไกลชายชาติต่างหลงไหลยามได้เจอตัวนางงามจริงเจ้าสาวเอ๋ยงามเอ่ยเหลือจางเชิญแสงสง่างของแม่นางชายไลช่างเฉิดโฉมงามประโลมใจยิ่งงามใดๆในล่าสวยหนักหนาคนง งามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงลืมกินรักสุดฝืนเพียงแค่ลืมเธอกิน
โอ้โหเสียงตบมืองามนะคะ
แน่นอนครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับนี่
แม้บรรยากาศไม่เป็นใจนะคะแต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับน้องๆหนูๆของเรานะคะ
ใช่แล้วครับ
The show must go on เสมอค่ะนะคะเด็กบุญญาราชของเรายอดเยี่ยมจริงๆนะคะ
นี่มารยาทดีด้วยนะครับ
ขอเชิญขอเรียนเชิญนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบุญญาราชนฤมิตรนะคะคุณสุกัญญาบุญคองเขตนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหนูๆหน่อยค่ะ เด็กหญิงเรนูนะคะ เดินระวังนะลูก ตอนนี้นะคะนักแสดงทุกคนนะคะแต่งตัวสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองนะคะฝนตกแล้วอยู่เป็นกำลังใจให้น้องๆหนูๆนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกคุณครูด้วย
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นครับ
จัดเตรียมงานมานะคะ
คนสุดท้าย ผมผมเห็นแล้วใช่ไหมครับพริ้วมากเลยนะครับคนนี้คุ้นๆมากนะฮะ
ลูกสาวค่ะลูกสาว
อ๋อลูกสาวนะฮะ พริ้วมากเลยนะฮะอืม
น้องดาวพุธนะคะ
คนนี้ก็คุ้นอีกเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ